แล้วก็บางคนก็ได้มีการบอกว่านะครับ คนมีน้ำใจให้เจริญรุ่งเรืองเด้อนะอ่าแล้วก็คอมเมนต์นี่ก็บอกว่าน่านับถือนะครับอ่าขอชมเชยมีน้ำใจแนวคิดช่วยเหลืออ่าควรสรรเสริญแล้วก็ยกย่องแบบภูมิใจนะครับ สบายดี คนลาวแห่ชื่นชมโตโน่ภาคินนักแสดงจากประเทศไทยที่ได้มีการช่วยเหลือโฮงหมอแขวงคำม่วน และสำหรับข่าวนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งข่าวที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นไวรัลเนาะอยู่ทางโซเชียลของทางประเทศลาว เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนาะก็ได้มีนักแสดงดาราจากประเทศไทยก็คือโตโน่ภาคินเนาะเป็นนักแสดงชื่อดังที่เพิ่นได้มีการเข้ามาช่วยเหลือซอกทุนช่วยเหลือโฮงหมอของแขวงคำม่วนเนาะซึ่งว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ว่ามีจิตใจงามเนาะก็เฮ็ดให้บรรดาพ่อแม่ประชาชนคนลาวนี่ได้แห่เข้ามาชื่นชมกันเป็นจำนวนหลวงหลายนั่นเองเนาะซึ่งว่าโตโน่เนาะภาคินซึ่งว่าเป็นหนึ่งในเจ้าของโครงการที่มีการจัดขึ้นก็คือ One Man and the River หรือว่าหนึ่งคนลอยหลายคนให้นั่นเองเนาะซึ่งว่าได้รับการประดับเหรียญใส่แรงงานสั้นจากเจ้าแขวงคำม่วนนั่นเองเนาะหมายความว่าเนี่ยทุกคนคือ ทางประเทศไทยเนาะและประชาชนประชาชนประชาชนจากประเทศไทยอาจจะบ่ทันเข้าใจหรือว่าอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะเป็นหยัง มีการประดับเหรียญใส่แรงงานสั้นให้แก่ทางโตโน่ภาคินเนาะหมายความว่าการที่ประดับประดับเหรียญใส่แรงงานสั้นเนี่ยทางคนลาวเขาบอกเลยว่าเป็นการ แสดงให้เห็นถึงคุณงามความดีของบุคคลและบุคคลหนึ่งที่มีการช่วยเหลือหรือว่าสร้างผลงานที่ดีต่อกับประเทศชาตินั่นเองเนาะฉะนั้นโตโน่ภาคินก็ได้รับไปซึ่งข้อมูลนี้เนาะหมายความว่าคุณเองก็ได้มาจากทางโทรโข่งของทางประเทศลาวโดยมีการเผยทางโซเชียลมีเดียคือทาง Facebook ให้กับทุกๆคนนะครับโหเนาะโดยเนื้อในก็มีการระบุว่านะในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนาะที่เฮือนฮับแขกเลขหนึ่งแขวงคำม่วนก็ได้มีการจัดพิธีประดับเหรียญใส่แห่งงานสั้นหนึ่งให้แก่ท่านภาคินคำวิไลศักดิ์หรือว่าโตโน่เนาะที่มีผลงานดีเด่นในการประกอบส่วนด้านเหือแห่งสติปัญญาและระดมค้นคว้าทุนหอนเพื่อเข้ามาช่วยเหลือโหหม้อแขวงคำม่วนโดยเป็นการให้เกียรติประดับเหรียญใส่ครั้งนี้ก็คือท่านวันใส่ผ่องสวรรค์ซึ่งเป็นเจ้าแขวงคำม่วนโดยมีบรรดาเนาะแผนกการข้องแขวงและภาคส่วนต่างๆที่ได้เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการเข้าร่วมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการปฏิบัติหรือว่าโดยการปฏิบัติเนาะตามการมอบหมายสิทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศลาวเลขที่ หนึ่งห้าเก้าทับนายกรัฐมนตรีลงวันที่แปดสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ได้มีการออกข้อตกลงโดยการมอบสิทธิ์ให้แก่เจ้าแขวงคำม่วนต่างหน้าให้รัฐบาล ของประเทศลาวเนาะเป็นเกียรติประดับเหรียญไซแห่งงานชั้นหนึ่งและก็ปฏิบัติตาม รัฐดำรัสของประธานประเทศเลขที่ อ่าหนึ่ง หนึ่งอ่าหรือว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนาะทับปปทก็คือประธานประเทศลงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่ว่าด้วยการประดับเหรียญไซแห่งงานชั้นหนึ่งให้แก่ทานภาคินเนาะคำวิไลสัญชาติไทยเนาะที่มีผลงานดีเด่นประกอบส่วนเหือแหงสติปัญญาเข้าในการระดมทุนเพื่อช่วยเหลืออุปถัมภ์อุปกรณ์การแพทย์ให้แก่หงหม้อแขวงคำม่วนนะรวมมูลค่าถึงสิบเจ็ดตื้อกว่ากีบนะถือว่าเป็นจำนวนหลายอยู่พอสมควรนั่นเองเนาะโดยผลการดังกล่าวเนาะและผลงานดังกล่าว โดยผลงานดังกล่าวเนาะเป็นการประกอบส่วนอันสำคัญในการเสริมสร้างสายพัวพันมิตรภาพและการร่วมมือระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและราชอาณาจักรไทยซึ่งการประดับเหรียญในครั้งนี้เพื่อเป็นการยองยอสรรเสริญที่ให้การช่วยเหลืออุปกรณ์การแพทย์แก่หอหมอแขวงคำม่วนในโครงการ One Man and the River หรือว่าหนึ่งคนลอยหลายคนให้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานอันโดดเด่นและเป็นผลงานที่เหตุให้คนลาวประทับใจเนาะต่อกับนักแสดงก็คือโตโน่ภาคินเนาะซึ่งเป็นนักแสดงและว่าดาราชื่อดังทางประเทศไทยเนาะคือเราก็จะเห็นข่าวข่าวอันนี้ผ่านมาแล้วแหละเนาะที่ว่า เพิ่นได้มีการสร้างโครงการตัวนี้ขึ้นมาเป็นการระดมทุนที่จะมาช่วยทางโรงหมอประเทศลาวก็คือเป็นการลอยน้ำข้ามน้ำคลองนั่นเองเนาะมันก็ว่าเป็นการว่ายน้ำข้ามโขงนะครับผมนะฮะก็ในที่สุดครับก็เป็นหนึ่งในโครงการที่สำเร็จด้วยดีแล้วก็ได้รับการชื่นชมนะครับหรือว่า ได้รับเหรียญ ไซแห่งงานชั้นหนึ่งนะครับให้แก่โตโน่นะครับผมนะครับเป็น นักแสดงแล้วก็ได้มีการทำโครงการมาช่วยเหลือ ในการซื้อเป็นอุปกรณ์การแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลที่แขวงคำม่วนด้วยนะครับก็ให้เกียรติมอบครั้งนี้ก็เป็นทางเจ้าแขวงหรือว่าที่ประเทศไทยจะเรียกว่าเป็น คือเป็นผู้ว่านะครับเป็นผู้ว่าแขวงคำม่วนนะครับผมนะครับที่ได้มีการมาแล้วก็แน่นอนครับคอมเมนต์ของคนลาวนะครับที่มีการคอมเมนต์ชื่นชมนะครับคุณโตโน่ก็เป็นจำนวนมากนะครับผมนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการชื่นชมนะครับโตโน่ภาคินพระเอกดังของไทยและลาวอย่างสุดใจนะครับผมนะฮะ แล้วก็บางคนก็ได้มีการบอกว่านะครับคนมีน้ำใจให้เจริญรุ่งเรืองเด้อนะอ่าแล้วก็คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน่านับถือนะครับอ่าขอชมเชยมีน้ำใจแนวคิดช่วยเหลืออ่าควรสรรเสริญแล้วก็ยกย่องแบบภูมิใจนะครับ แล้วก็ อีกน่าจะ อ่าเขาบอกว่าน่าจะให้แต่โดนนะครับเป็นบุคคลที่เห็นประโยชน์ให้แก่ประเทศลาวหมายความว่าน่าจะน่าจะให้ตั้งนานนะครับเพราะว่าเป็นอีกบุคคลที่ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศลาวนะครับผมนะฮะแล้วก็บุคคลที่น่ายกย่องแล้วก็สรรเสริญอย่างยิ่งนะครับ ชมเชยน้ำใจอันสูงส่งขอให้โตโนเจริญรุ่งเรืองเด้อนะแล้วก็ชมเชยเด้อน้ำใจอันยิ่งใหญ่ ຊົມເຊີຍໜຸ່ມໂຕโน่นะพาคินนะอ่าอ่าสำหรับข้อความนี้ก็บอกสายบุญสายบุญเป็นจังได๋ขอเสียงแน่เนาะชมเชยท่านที่ช่วยเหลือนะขอขอบใจอ้ายโตโน่นะที่ช่วยเหลือคนลาวนะขอชมเชยอ่าอ้ายโตโน่เนาะขอบใจเด้อที่เข้ามาช่วยเหลือสปปลาวแล้วก็ชมเชยขอบใจอย่างยิ่งอ่าขอชมเชยน้ำใจสุดยอดนะส่วนใหญ่ก็ถือว่าจะเป็นการชมเชยแล้วก็อ่าคำว่าชมเชยที่ประเทศลาวหมายถึงว่าเป็นการอ่าแสดงความอ่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมากนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นการชมเชยเหมือนกับว่าเราชื่นชมชื่นชมต่อกับผลงานนะครับผมนะฮะและนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวข่าวที่เกิดขึ้นเนาะอยู่ที่ทางฝั่งลาว แล้วก็เป็นหนึ่งในไวรัลเนาะอยู่ในกระแสโซเชียลที่ว่าทางโตโน่ภาคินได้มีการเข้ามาช่วยเหลือโฮงหมอแขวงคำม่วนโดยเฉพาะมันด้านอุปกรณ์การแพทย์นะที่อาจจะมีการอ่าคาดอ่าหรือว่าอาจจะทรุดโทรมก็มีการเข้ามาซื้อเข้ามาช่วยเหลือซึ่งรวมมูลค่าก็อยู่ที่ สิบเจ็ดอ่าตื้ออ่ากว่ากีบเนาะหมายความว่าประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าอ่า หนึ่งพัน กว่าล้านกีบนะครับที่เราจะเรียกว่าเป็นหนึ่ง สิบเจ็ด ตื้อก็คือเป็น สิบเจ็ดพัน ล้านนะครับผมนะที่เราจะเรียกว่าเป็นตื้อนะฮะนี่ครับก็เป็นข่าวข่าวดีๆนะที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับเป็นการสร้างความสัมพันธ์สัมพันธ์ทำไมตรีดีๆระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะครับผมนะก็อยากจะเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยแล้วก็ลาวนะครับผมนะฮะและทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่กูได้นำมาเสนอทุกท่านนะครับชมกันในวันนี้สำหรับท่านใดที่มีความคิดเห็นกันแบบใดก็อย่าลืมเนาะที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าหากว่ามาก็ฝากกดไลค์ให้กูแน่นะครับเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนั่นเองเนาะแล้วก็ต้องการอยากจะสนับสนุนกูก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะเพื่อให้ยอด subscribe ขึ้นมาเป็น สี่หมื่น subscribe นั่นเองนะสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสบายดีสวัสดีครับ